ลำดับต่อไปครับจะเป็นการบรรยายพิเศษนะครับในหัวข้อเรื่องมาตรวิทยากับอุตสาหกรรมนะครับซึ่งวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับซึ่งท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกนะครับสาขาวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัย Technical University of Berlin ครับท่านมีความเชี่ยวชาญด้านการวัดอุณหภูมิเชิงแผ่รังสี ด้าน photodetector นะครับด้าน radiometry และด้าน thermometry นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านดร.ณฤดมนวลขาวนะครับผู้ทรงคุณวุฒิจากสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับผู้เข้าร่วมงานทุกท่านก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้จัดงานนะครับที่ให้โอกาสผมนะครับได้มาพูดนะครับที่เกี่ยวกับในเรื่องของ มาตรวิทยานะครับ วันนี้ก็จะขอโอกาสนี้นะครับมาแชร์นะครับว่า มาตรวิทยานะครับสามารถที่จะนำไปใช้นะครับกับภาคอุตสาหกรรมได้ยังไงนะครับ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของงานวิจัยนะครับ ก็อาจจะมีการนำมาตรวิทยานะครับไปใช้งานได้นะครับ ก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของเป็นรูปของสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาตินะครับ ก็อยู่ที่คลอง 5 นะครับปทุมธานีนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ เราก็มีห้องปฏิบัติการ มากกว่า 60 ห้องปฏิบัติการนะครับ ที่อยู่ภายใต้อาคารทั้งหมดนี้นะครับ ก็เรามีอาคารหลักๆ 3 อาคารนะครับ ก็ สามารถที่เข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ครับก็คือถ้ามองว่ามาตรวิทยาคืออะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่ามาตรวิทยานะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของผมก็ขอสรุปสั้นๆเลยนะครับ ตามคำบัญญัติของ International Vocabulary of Metrology นะครับ ก็คือ Science of Measurement นะครับ and its application นะครับ ก็คือว่ามาตรวิทยามันก็คือศาสตร์ของการวัดนะครับ และที่สำคัญนะครับ มาตรวิทยาต้องนำศาสตร์แห่งการวัดเหล่านี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้งานด้วยนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วสิ่งที่มาตรวิทยาทำนะครับ ก็จะทำอยู่ในเรื่องของความสามารถในการสอบกลับได้ของเครื่องมือวัดนะครับ ไปยังมาตรฐานนะครับของการวัดนะครับสูงสุด หรือหน่วยวัดสูงสุดที่เราเรียกว่า SI unit นะครับ ก็อันนี้ถ้าใครอยากรู้ประวัติความเป็นมายังไงของ SI unit สามารถเข้าไปดูใน YouTube Channel นะครับของ Training NIMT ได้นะครับ ซึ่งผมทำเป็นวิดีทัศน์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปศึกษากันได้นะครับ มาตรวิทยานะครับจะครอบคลุมถึงในเรื่องของสิ่งที่เราทำกันมาก ๆ เลยก็คือว่าในเรื่องความไม่แน่นอนในการวัดนะครับ แล้วก็ทำให้การวัดเนี่ยครับที่เราวัดกันเนี่ยนะครับไม่ว่าวัดที่ประเทศไหน ก็จะต้องเป็นที่ยอมรับเท่าเทียมกันทั้งโลกนะครับ อันนี้คือปัจจัยหลักๆ หรือเป็นสิ่งสำคัญของมาตรวิทยาเลยนะครับ เรื่องความไม่แน่นอนในการวัดเนี่ยนะครับมันเกิดอยู่บนพื้นฐานที่เราคิดว่าไม่มีการวัดใดนะครับ บนโลกนี้ที่วัดแล้วไม่มีความผิดพลาดนะครับ สิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือว่า เราจะต้องทำการลดค่าความผิดพลาดจากการวัดนะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับให้อยู่ ไม่ใช่ให้หมดไปนะครับ เราไม่สามารถลดค่าความผิดพลาดของการวัดให้หมดไปได้ สิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวเลยคือ เราลดค่าความผิดพลาดในการวัดให้อยู่ในระดับที่เรายอมรับได้ ซึ่งการยอมรับได้นะครับของแต่ละ งานของแต่ละคนนะครับ ก็อาจจะไม่เท่ากัน ซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผม จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าเมื่อเราทำให้ค่าการยอมรับได้มันเหมาะสมนะครับ มันจะเกิดผลดียังไงนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ ความสอบกลับได้ทางด้านมาตรวิทยาสำคัญยังไงครับ ก็คือว่าสิ่งที่สำคัญของความสามารถในการสอบกลับได้เชิงมาตรวิทยาของเครื่องมือวัดเนี่ยมีความสำคัญ เพราะว่า มันจะทำให้เรานะครับมั่นใจได้ว่าไอ้ตัวเครื่องวัดนะครับที่เราใช้กันอยู่ ทุกวันในชีวิตประจำวันเราเนี่ยนะครับ สุดท้ายแล้วมันวัดได้ถูกต้องตามนิยามของการวัดในแต่ละพารามิเตอร์นั้นๆจริง ๆนะครับ เราวัดโวลต์เท่าไหร่นะครับ ค่าโวลต์นั้นก็จะต้องเป็นค่าที่ถูกต้องจริง ๆนะครับ ซึ่งนะครับความสามารถในการสอบกลับได้ของทางมาตรวิทยานะครับ ก็จะทำให้เรานะครับมั่นใจได้ว่าจากนิยามนะครับของหน่วยวัดต่างๆของโลกนี้นะครับ ที่เราจะมี base unit อยู่ 7 หน่วยเนี่ยนะครับ จากที่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มีความสลับซับซ้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Josephson Junction นะครับ Quantum Hall Resistance นะครับ Silicon Sphere Atomic Clock หรือแม้กระทั่ง Acoustic Gas Thermometer นะครับ Kipple Balance นะครับ แล้วก็ Cryogenic Radiometer หรือแม้กระทั่งตัว เลเซอร์เหล่านี้ที่เป็นตัวที่นิยามนะครับ เราใช้ในการนิยามหน่วยวัดนะครับ มาสู่ถ่ายทอดค่าเหล่านี้ครับ มาสู่เครื่องมือวัดในชีวิตประจำวันของเรานะครับ อันนี้คือหน้าที่ของมาตรวิทยานะครับ ซึ่งจะมีการถ่ายทอดกันเป็นลำดับขั้น และในแต่ละลำดับขั้นที่มีการถ่ายทอด ก็จะมีในเรื่องของความไม่แน่นอนในการวัดที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างให้เห็นนะครับว่ากว่าที่ทุกท่านนะครับ จะ ทางไฟฟ้าเนาะจะได้ใช้ handheld DMM นะครับ handheld DMM นะครับหรือตัว process calibrator ที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับ ทางด้านมาตรวิทยาเนี่ยก็จะต้องถ่ายทอดค่าความถูกต้องในการวัดโวลต์เหล่านี้ DC โวลต์เหล่านี้นะครับ มาจาก Josephson Junction Voltage Standard นะครับ ซึ่งการ operation หรืออะไรของมันเนี่ยก็จะค่อนข้างที่ยุ่งยากมากนะครับ แต่นั่นก็คือมันก็จะมีความถูกต้องที่สูงนะครับ เพราะมันคือ Standard หรือมาตรฐานแห่งชาตินะครับของประเทศไทยนะครับ ถ่ายทอดลงมาเรื่อยๆนะครับ สู่ผู้ใช้ในระดับล่าง เพราะฉะนั้นถ้าตัวมิเตอร์ตัวนี้นะครับได้รับการสอบเทียบนะครับ หรือถ่ายทอดความสอบกลับได้ทางมาตรวิทยาที่สมบูรณ์นะครับ ก็จะทำให้ผมมั่นใจได้ว่าค่า voltage ที่ผมวัดได้จากมิเตอร์ตัวนี้นะครับ มันก็เป็นค่าเดียวกันแหละ หรือเป็นค่าที่ถูกต้องตรงตามค่าที่ตัว Josephson Junction Voltage Standard ตัวนี้ให้ค่าออกมานะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะมีตัวอย่างนะครับของ ตัว ตัวอย่างของที่ผมไปทำโครงการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ ใช้มาตรวิทยานะครับไปพัฒนานะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมเพราะผมตอนนั้นผมมีแนวคิดอยู่ที่ว่าถ้าเราวัดได้ถูกต้อง เราลดค่า การยอมรับได้ให้มันเหมาะสมในแต่ละงานผมเชื่อว่าค่าของ พลังงานที่เราใช้ในการผลิตนะครับมันจะต้องลดลงนะครับซึ่งพอดีวันนี้เพิ่งดู Facebook นะครับก็มันก็ขึ้นเด้งขึ้นมาพอดีว่าวันนี้เมื่อ8ปีที่แล้วเนี่ย ผมก็ได้ให้สัมภาษณ์ กับสำนักข่าวอันนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องโครงการนี้ที่ผมเริ่มทำเมื่อตอนนั้นนะครับ ก็พอดีกันเลยกับวันนี้ที่ก็ได้มานำเสนอที่นี่นะครับ ก็คืออันดับแรกเลยนะครับเป็นโครงการแรกที่ผมเริ่มทำเนี่ยผมทำในเรื่องของพวกอาหารแช่แข็งครับก็เดินเข้าไปขอเขาทำเลยครับที่โรงงานอาหารแช่แข็งครับเขาก็งงๆนะว่าคุณเป็นใครตอนแรกพอเราบอกว่าเรามาจากสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติพอมีเกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานอะไรพวกนี้เขาก็ยังเกรงๆเพราะว่าเอ๊ะ จะให้ทำดีหรือไม่ทำดีนะครับเราก็เลยขอเขาทำครับขอเขาทำว่าลองดูครับว่าคุณให้โอกาสผมทำ แล้วคุณจะประหยัดพลังงานได้นะผมทำให้ฟรีเลยคุณไม่ต้องจ่ายค่าอะไรทั้งสิ้นแต่ผมขออนุญาตเข้าไปทำในโรงงานคุณนะใช้โรงงานคุณเป็นต้นแบบในการที่จะทำโครงการนี้โดยสมมติฐานของผมที่ว่าลดค่าความ ยอมรับได้หรือความผิดพลาดในการวัดให้มันน้อยที่สุดนะครับให้มันอยู่ในจุดที่เรายอมรับได้และดีที่สุดนะครับ ผมก็เริ่มครับ2โดยแนวคิดที่ผมบอกว่า จาก วัตถุดิบนะครับไม่ว่าจะเป็นนมนะครับหรือผักนะครับให้กลายเป็นไอศกรีมหรือผักแช่แข็งเนี่ยสิ่งที่เราต้องใส่เข้าไปคือพลังงานครับถ้าเราใส่พลังงานเนี่ยไปมากเกินไป อะไรเกิดขึ้นครับ ต้นทุนครับต้นทุนก็สูงเพราะฉะนั้นถ้าผมอยากจะลดต้นทุนผมต้องลดอะไรครับ พลังงานง่ายๆแค่นี้เองครับผมก็เลยลองดูครับผมจะลดพลังงานตัวนี้ในกับ process ที่มันเกิดขึ้นของทั้ง2โรงงานนะครับซึ่ง2โรงงานเนี่ยเป็นโรงงานที่แตกต่างกันมากครับโรงงานหนึ่งเป็นโรงงาน OTOP เลยครับ เป็น OTOP เป็น SME เล็กๆในประเทศไทยเลยอยู่ที่จังหวัดนครปฐมครับกับอีกโรงงานหนึ่งเป็นโรงงานอยู่นครปฐมเหมือนกันครับแต่เป็นโรงงานที่ส่งออกผักผลไม้แช่แข็งไปยังต่างประเทศ2โรงงานนี้ถ้าดูเผินๆต่างกันสิ้นเชิงโรงงานนี้เป็น OTOP โรงงานนี้คือ International ส่งขายต่างประเทศซึ่งแน่นอนครับมาตรฐานเขาต้องมีสูงนะครับแต่เชื่อไหมครับ2โรงงานนี้สุดท้ายได้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันครับ ซึ่งสิ่งที่ผมทำก็คือว่าผมจะไปวิเคราะห์ขั้นตอนในการวัดอุณหภูมินะครับของทั้ง2โรงงานนะครับและที่สำคัญครับ ผมจะทำการวัดค่าในแต่ละ process ของการดำเนินงานครับว่าเขาได้ตั้งค่าอุณหภูมิมากเกินไปเกินความจำเป็นหรือเปล่า ทีนี้คำว่ามากไปหรือน้อยไปเนี่ยวัดจากอะไรครับ ผมมี standard คุมครับ ซึ่ง standard ของอาหารแช่แข็ง ถูกวางเอาไว้โดย Codex ครับ เพราะฉะนั้นถ้าผม follow ตาม Codex ครับว่าสุดท้ายแล้วอุณหภูมิของอาหารแช่แข็งจะต้องไม่เกินเท่าไหร่นะครับ ไม่เกิน-18 นั่นก็หมายความว่าถ้ามัน follow ตรงนี้ได้แสดงว่าโอเค product โอเคแล้ว เพราะฉะนั้นยังไงเราก็จะทำให้อุณหภูมิไม่เกิน-18 นะครับ แต่เราจะตั้งอุณหภูมิที่เราใช้ในการ freeze เนี่ยให้มันดีขึ้นนะครับ ผมก็พยายามหาเงื่อนไขต่างๆนะครับ ก็ทำอยู่ประมาณสัก 1 เดือนครับ ก็ได้ผลออกมาครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับ โรงงานไอศครีมเนี่ยผมสามารถประหยัดพลังงานไปได้ 21% นะครับ ในขณะที่ โรงงานผักแช่แข็งเนี่ยผมสามารถประหยัดพลังงานไปได้ 27% นะครับ ซึ่งเป็นต้นทุนเนี่ยครับในการผลิตเนี่ยคิดเป็นของผักแช่แข็งนะครับ อยู่ที่ประมาณ 10% ถ้าคิดเป็นบาทคือเท่าไหร่ครับ ผมสามารถลดค่าใช้จ่ายให้เขาได้นะครับ ในการแช่แข็งผักนะครับ ต่อกิโลกรัมคือกิโลกรัมละ 1 บาทครับ ทุกคนก็บอกโห 1 บาทเองทำเป็นมาคุย ใช่ครับ 1 บาทครับต่อกิโลครับ แต่วันหนึ่งเขาแช่เป็นประมาณสัก 70-80 ตัน นะครับ ต่อห้องนะครับ เพราะฉะนั้นเขามีแบบนี้อีกหลายห้องนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ทำให้เขาสามารถที่จะประหยัดค่าพลังงานไปได้นะครับ ซึ่งนั่นก็คือโบนัสของเขาที่เขาสามารถเอาไปจ่ายพนักงานเขาได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือจุดเด่นของโครงการที่ผมทำอันนี้คือ ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไร เขาไม่ต้องซื้อเครื่องมือใหม่เลยนะครับ แค่เขาปรับกระบวนการในการทำงานของเขาเองนะครับ ด้วยการวัดที่มันถูกต้องขึ้น และสิ่งที่มันน่าตกใจคืออะไรทราบไหมครับ โรงงานทุกโรงงานที่ผมเข้าไปเนี่ยมีเครื่องมือวัดหมด แล้วที่สำคัญคือส่งเครื่องมือวัดไปสอบเทียบด้วยครับ แต่สิ่งที่มันน่าสลดไปกว่านั้นก็คือว่า โรงงานทุกโรงงานไม่เคยเอาค่าจาก การที่ส่งเครื่องมือวัดไปสอบเทียบเหล่านี้เพื่อให้รู้ว่าเครื่องมือวัดเนี่ยมันมีค่า แตกต่างจากค่าจริงเท่าไหร่อะไรเงี้ยมาใช้เลยครับ หน้าที่ผมคือแค่ไปสอนเขาแล้วก็ให้เขาทำฮะแล้วก็หากระบวนการให้เขาใหม่แค่นั้นเองเขาก็ประหยัดไปได้ เครื่องมือไม่ต้องซื้อใหม่ แทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ถ้าจะลงทุนจริงๆก็คือแค่การให้คำปรึกษาจากผม ซึ่งก็ไม่ได้แพงมากนะครับ แค่เดือน2เดือนเขาก็เดือนนึงเขาก็คืนทุนกลับมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต่อยอดครับ ด้วยแนวคิดนี้ที่ผมมองว่ามันเป็นไปได้ ในการทำอาหารแช่แข็งนะครับ ผมก็เลยลองเอาไป pitching ครับในงาน Thailand Tech Show ผมก็ได้ลูกค้ามา2เจ้านะครับ เจ้าแรกก็คือเป็นก็พูดกันตรงๆคือเจ้าใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ที่ขึ้นต้นด้วยตัว C ครับ ลงท้ายด้วยตัว P อะครับ นะครับ <laughs> ก็เป็นบริษัทที่ก็มาติดต่อนะครับเขาบอกผมว่าช่วยไปดูโรงเชือดไก่เขาที่มีนบุรีให้หน่อย นะครับโรงเชือดไก่เขาที่มีนบุรีที่เขาเป็นโรงเชือดแล้วก็ทำผลิตเป็นอาหารเป็น Product ออกมาเลยนะครับแล้วก็แช่แข็งเรียบร้อยส่งออกนะครับให้หน่อยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นโรงงานผลิตไอศครีมครับอยู่ที่นครปฐมครับอันนี้ไอศครีมเขาก็บอกว่าไม่ได้มีขายทั่วไปในประเทศไทยนะครับถ้าอยากจะไปทานต้องไปทานที่ เอ็มควอเทียหรืออะไรประมาณนั้นนะครับส่วนใหญ่จะส่งออกนะครับเป็นไอศครีมที่ค่อนข้างพรีเมียมนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ชิมนะของเขาแต่ผมไปช่วยเขาทำนะครับ ผมก่อนเริ่มโครงการครับคุยกันโรงงานที่2ไอศครีมถามว่าคุณอยากให้ผมลดพลังงานได้เท่าไหร่เขาขอ 2% จำตัวเลขนี้ไว้นะครับเขาขอแค่ 2% 2% สำหรับเขาคือสำเร็จแล้วนะครับส่วนของ บริษัทยักษ์ใหญ่เจ้านี้นะครับเขาก็อยากให้ไปพัฒนาระบบเขาทั้งระบบนะครับ ปรากฏว่านี่คือสิ่งที่ผมทำครับที่โรงไก่แช่แข็งครับสิ่งที่ผมเจอก็คือว่าเขาวัดอุณหภูมิในการที่เขาจะตรวจสอบคือในการกระบวนการแช่แข็งอะครับมันจะต้องมีการตรวจสอบอุณหภูมิสุดท้ายใช่ไหมครับก่อนที่จะส่ง Product ออกไปแต่ปรากฏว่าในกระบวนการที่เขาทดสอบอุณหภูมิของตัว Product จริงๆอะ มันผิดครับ แล้วถามว่าเขาวัดอุณหภูมิผิดไปกี่องศาครับ10 องศาเซลเซียสครับ10 องศาเซลเซียสคืออะไรครับนั่นหมายความว่าบางครั้งเขาก็ต้องทำการแช่อาหารแบบนี้ซ้ำ โดยใช่เหตุ นึกออกไหมครับคือเขาเช็คว่าอุณหภูมิมันยังไม่ได้จริงๆมันได้แล้วนะแต่เขาวัดผิดไงครับ10 องศา เขาก็ต้องเอาไปแช่ใหม่พอเอาไปแช่ใหม่มันก็เปลืองเสียเวลานะครับผมก็ไปช่วยเขาคิดวิธีนะครับในการที่จะวัดอุณหภูมิเพื่อที่จะให้ลดนะครับ การผิดพลาดในการวัดอุณหภูมิเนี่ยลงมาได้10 องศาเซลเซียสในขณะเดียวกันครับเขามีห้องแช่ครับห้องแช่พันตัน อย่าเรียกว่าห้องแช่ครับก็ต้องเรียกว่ามันเป็นเหมือนโกดังอันหนึ่งที่มันแบบรถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ครับ ผมก็ไปช่วยเขาแก้ปัญหาว่าจากการ leak จากการอะไรทั้งหมดเอาเรื่องของเซ็นเซอร์อุณหภูมิไปวัดครับทำ temperature mapping ให้ทั้งอัน นะครับจนสุดท้ายเขาสามารถควบคุมอุณหภูมิและก็ regulate อุณหภูมิเนี่ยทำให้เขาสามารถประหยัดค่าไฟไปได้นะครับโดยเขาประหยัดค่าไฟไปได้ประมาณ 2% นะครับสำหรับไอ้ห้องโกดังพันตันเขาเนี่ยตู้แช่พันตันเขาเนี่ยนะครับ ส่วนโรงงานไอศครีมครับ โรงงานไอศครีมผมก็ใช้หลักการเดียวกันเลยครับก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้อุณหภูมิที่เขาใช้อ่ะ ในห้องที่เขา storage ตัวไอศครีมมาไว้ตัวเนี้ยนะครับแล้วก็คือทำให้ไอศครีมมันแข็งตัวใช่ไหมครับให้มันอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมไม่เผื่อมากจนเกินไป นะครับ เขาลดมาได้เลยครับ 8% ซึ่งถ้าเป็นเงินก็มากกว่า100,000 บาทต่อปี เฉพาะห้องนี้นะครับและเขามีห้องแบบนี้หลายห้อง นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถเอาสิ่งที่เรียนรู้จากผมเนี่ยไปพัฒนาต่อได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ ผมทำอุณหภูมิเย็นไปแล้วใช่ไหมครับผมก็มองว่าจริงๆอ่ะทำอุณหภูมิสูงมันก็น่าจะได้นะ มันก็หลักการเหมือนกันแหละก็อุณหภูมิเหมือนกันอันนั้นเย็นไงอันนี้สูงครับผมก็เลยไปที่โรงงานผลิตแก้วครับ โรงงานแรกอันนี้เป็นรูปผมนะตอนสมัยยัง ผอมๆอยู่นะ ตอนนั้นยังไม่ได้กินเหล้าเยอะเท่านี้นะ ตอนหลังก็เริ่มต้องไปสังสรรค์มากขึ้นก็เลย หุ่นก็เลยเปลี่ยนไปหน่อยนะฮะ อันนี้คือปัญหาเขาคืออะไรครับปัญหาก็คือว่าเขาไม่สามารถถอดเทอร์โมมิเตอร์ครับอันนี้คือโรงแก้วนะครับโรงแก้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นน้ำแก้วน้ำแก้วตัวนี้มันจะถูกไหลผ่านตัว forehard มานะครับแล้วก็ถูกบีบออกมาเป็นแก้วตรงนี้นะครับทีนี้การเช็คอุณหภูมิตรงนี้ที่มันอยู่ประมาณ 1,250 องศาตรงนี้นะครับเขาจะใช้สิ่งที่เราเรียกว่าเป็น pyrometer นะครับเป็น pyrometer ปักเอาไว้แต่ปัญหาของเขาคือไอ้ตัว pyrometer ตัวนี้ของเขาอ่ะ เขาถอดไปสอบเทียบไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะโยงกับตู้ control ตู้ใหญ่เลยเขาสอบเทียบไม่ได้ ทำไงครับเราก็ต้องหาวิธีเขาเรียกว่าทำ in-situ calibration ให้เขาคือไป calibrate หน้างานให้เขานะครับแต่โรงงานนี้เราไม่ได้เก็บผลต่อเพราะว่า เขาเปลี่ยนผู้บริหารครับแล้วเขาก็ยกเลิกงานเก่าหมดนะครับเราก็ ไม่เป็นไรครับเราก็ไปทำโรงงานใหม่ครับ โรงงานอีกโรงงานหนึ่งเป็นโรงงานผลิตกระจกครับอยู่ฉะเชิงเทรานะครับ อันนี้ผมก็ไปทำพวก temperature mapping ให้เขาในตัวที่เรียกว่า regenerator นะครับเพื่อลดการสูญเสียของพลังงานนะครับปรากฏว่าหลังจากผมปรับปรุงนะครับเขาสามารถประหยัดพลังงานไปได้ 3% ครับ 3% เองครับไม่เยอะครับแต่ลองดูเป็นเงินสิครับ เดือนละ1.8 ล้านครับเอ้ยเดือนละ180,000ครับ 180,000 บาทที่ก่อนหน้านี้เขาเผาทิ้งครับ เผาทิ้งโดยใช้เหตุครับ 3% คือ180,000 หนึ่งเตานะครับเขามีประมาณ4เตา1เตาเขาก็เอาตรงนี้ไปใช้ต่อได้นะครับถามว่าเขาลงทุนเท่าไหร่ครับ เขาลงทุนกระทิงแดงไป1ลังครับ ให้กับคนงานเนี่ยไปช่วยแปะให้ตัวเตาเขามันมี insulator ดีนะครับอุดรอยรั่วนะแค่นั้นเอง นะครับ แล้วต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์สุดท้ายก่อนที่ผมจะย้ายมาดูงานทางด้านของพัฒนาธุรกิจนะครับก็คือผมทำโรงอันนี้มี YouTube ด้วยนะครับผมไปทำผู้ประกอบการ SME ครับเป็นกระจกครับกระจกโรงงานกระจก VMC นะครับ ก็ไปคุยกับทาง คือเขามาขอให้ผมไปช่วยนะครับผมมีเงื่อนไขเขาข้อเดียวครับ ผมจะไม่คุยกับผู้จัดการโรงงาน ไม่คุย ผมขอคุยกับเจ้าของโรงงาน ถ้าเจ้าของโรงงาน say yes ให้ผมทำผมทำถ้าไม่ say yes ผมก็ไม่ทำเพราะผมไม่อยากจะทำไปสักพักแล้วเจ้าของมาบอกไม่ต้องทำ ผมไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนั้น เพราะฉะนั้น ต้องร่วมหัวจมท้ายกันตั้งแต่ต้นก่อนนะครับ ผมก็เลยไปพบกับเนี่ยครับเจ้าของโรงงาน แล้วก็เซ็นสัญญากันว่าเราจะทำผ่านโครงการ SME ที่เราดำเนินการนะครับ สิ่งที่ผมทำคืออะไรครับ ผมไปดูเตาอันหนึ่งชื่อว่าเตาทองประเสริฐครับ ซึ่งเป็นเตาที่เขานำเข้ามาจากอเมริกา แล้วเตาเนี่ยจะผลิตกระจกโดยการเอากระจกอะครับ กระจกหลังรถปิกอัพอะครับเขาจะส่งไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้ว heat ให้มันร้อนนะครับ ตามสายพานนี้นะครับ heat ให้มันร้อนตามสายพานนี้นะครับเนี่ยฮะมัน จะวิ่งผ่าน chamber ต่างๆของมันไปนะครับ แล้วสุดท้ายมันจะถูกเป่าด้วยลมครับ เพื่อให้มันโค้ง ทีนี้ปัญหาที่เขาเจอคืออะไร ปัญหาเขาที่เจอคือ อาการแตกในฮะ อาการแตกในนี่ทุกคนก็น่าจะกลัวกันอยู่เนาะใช่ไหม หมายถึงกระจกแตก ในตัว chamber นะครับถามว่าทำไมถ้ากระจกแตกใน chamber แล้วมันถึงน่ากลัวครับ เพราะเขาจะเสียเวลา 2 วันครับ วันแรกคือการลดอุณหภูมิเตาให้เย็นลงครับ แล้วให้พนักงานทำ OT เพื่อกวาดกระจกออกครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือสตาร์ทเตาให้มันร้อนขึ้นมาใหม่ แล้วดำเนินการได้ครับ ซึ่งก่อนผมไปดำเนินโครงการเนี่ยเขาก็จะแตกกันเดือนละสักครั้งสองครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ โชคร้ายหน่อยก็สองครั้ง โชคดีหน่อยก็ครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็เลยไปทำโครงการนี้ ผมก็เลยเอาเทอร์โมมิเตอร์ไปวัดครับ ปัญหาของโรงงานหลายหลักคือ เขาซื้อ system มาทั้งระบบ แต่เขาไม่เคยรู้เลยครับว่าใน system นั้นอ่ะมันทำอะไรบ้าง ผมก็ไปนั่งดูผมว่าอ่ะเซ็นเซอร์พวกนี้คุณส่งสอบเทียบไหมบอกไม่สอบเทียบเลย ผมถามแล้วคุณวัดคุณเอาเซ็นเซอร์ไว้ทำไมเขาบอกเขาก็ดูอะครับ วันไหนเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยมันหายไปแสดงว่ามันเสียเขาถึงค่อยเปลี่ยน มันดู ตามยถากรรมยังไงก็ไม่รู้นะ แต่เขาก็ทำแบบเนี้ยมาหลายปีนะครับ ตั้งแต่เปิดโรงงานเลยก็ว่าได้นะครับ สุดท้ายผมก็เลยไปสอนวิธี ผมก็เอาตัวที่เรียกว่า fiber optic pyrometer ครับ ไปวัดอุณหภูมินะครับของ chamber ตัวเนี้ยอุณหภูมิที่ผมวัดเนี่ยจะเห็นว่าอุณหภูมิมันเป็นแบบนี้คืออะไรครับ มันเป็นอุณหภูมิของเตากับอุณหภูมิของ ตัวชิ้นงานที่มันวิ่งไป เพราะฉะนั้นเราจะดู gap ครับ ความแตกต่างของอุณหภูมิของเตากับอุณหภูมิของชิ้นงานในแต่ละห้อง ในแต่ละ chamber ที่กระจกมันวิ่งไป เราก็พบว่าความแตกต่างของตัวต้นเตากับหลังเตาอ่ะมันต่างกันเยอะ มันเลยทำให้กระจกมันเกิดความเครียดนะครับ เราก็เลยไป balance อุณหภูมิตรงนี้ครับให้ gap ตรงนี้มันใกล้เคียงกัน สุดท้ายครับ หลังจากที่ผมทำโครงการนี้ช่วงที่ผมอยู่ประมาณเดือนกว่าๆไม่มีแตกเลย สักครั้งเดียวไม่มีแตกเลย และที่สำคัญนะครับทำให้เขาประหยัดพลังงานมาได้นะครับ 8.94% คิดเป็นเงินก็คือ 300,000 กว่าบาทต่อปีต่อ 1 เตาครับ เพราะนั้นจะเห็นได้เลยครับว่า มาตรวิทยาเนี่ยถ้าเราไปลดวัดให้มันเหมาะสมนะครับ มันก็สามารถช่วยอุตสาหกรรมได้จริง ๆ ทีนี้มาตรวิทยาก็มีโจทย์ใหม่ครับ ในเรื่องของโลกดิจิทัล ในโลกดิจิทัลมาตรวิทยาก็ต้องก้าวให้ทันการวัดในระบบดิจิทัลนะครับ สิ่งที่เราทำตอนนี้คือ เราทำตรงนี้ครับ สิ่งที่เรียกว่าเป็น Digital Calibration Certificate มันคือ Certificate ที่อ่านได้ทั้งคนมนุษย์ และเครื่องจักร พร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นต่อไปในการทำของเราก็คือว่าเมื่อเราสอบเทียบแบบนี้แล้วออกใบ รับรองผลที่เป็น Digital Calibration Certificate ไฟล์ตัวนี้ครับถูกยิงเข้าไปในเครื่องเลยครับ แล้วเครื่องมันก็จะทำการอ่านไฟล์แล้วก็เอาค่าไปใช้งานได้จริง ซึ่งระบบเนี้ยมันจะเหมาะสมกับระบบวัดที่เป็นแบบระบบอัตโนมัติค่อนข้างดี เพราะว่าไงครับ เพราะว่าระบบอัตโนมัติมันจะมีการทำ self compensation ถูกต้องไหมครับ มันมีการแก้ค่าโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการเช็คและมีการ calibrate เครื่องมือวัดได้แม่นยำ ระบบอัตโนมัติเหล่านี้มันก็ทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือในโลกของมาตรวิทยาในอนาคตที่เรากำลังทำก็จะมีน้องๆจากสถาบันมาตรวิทยาก็มานำเสนอผลงานในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ Digital Calibration Certificate นะครับที่ผมให้ดูนะครับว่าคนก็อ่านได้เครื่องจักรก็อ่านออกนะครับ ทีนี้นะครับมองในโลกอนาคตนะครับในเรื่องของพวกโดรนพวกอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ สิ่งที่มาตรวิทยากำลังทำตอนนี้คือเรื่องของ GNSS ครับเรื่องของพิกัดดาวเทียมนะครับ ที่ตอนนี้จะต้องมีการ calibrate ให้มันถูกต้องรู้พิกัดที่แน่นอนจริง ๆ เพื่อความแม่นยำในการใช้งานนะครับ แล้วก็ จะมีในเรื่องของเทคโนโลยี 5G นะครับ ก็จะเป็นของทางดรสลินยานะครับเขาก็ทำอยู่นะครับ ก็จะมีห้อง Semi Anechoic Chamber นะครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็อันนี้ก็จะตอบสนองต่อการสอบเทียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Horn Antenna Array Antenna MIMO นะครับ EMC นะครับ หรือ IoT Smart Sensor ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ สนใจก็สามารถพูดติดต่อนะครับทางดรสลินยานะครับได้นะครับที่สถาบันมาตรนะครับเขาก็จะมีทั้งห้องนี้แล้วก็มีทั้งตัว Open Area นะครับที่สามารถที่จะสอบเทียบได้ในระยะ 15 เมตร10 เมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่เราพยายามทำให้มันทันกับยุคทำตามความต้องการของโลกปัจจุบันนะครับ หรือตัวนี้ครับงานวิจัยที่เราขอทุนแล้วก็ทำมาตลอดก็คือในเรื่องของทำพวกนาฬิกาตอมเชิงแสงนะครับ เราใช้ธาตุตัวใหม่ที่เรียกว่าอิตเทเบียมนะครับ ซึ่งธาตุอิตเทเบียมตัวนี้เนี่ยมันทุกวันนี้เราใช้เป็นซีเซียม 133 ใช่ไหมครับ มันก็ดีระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่ถ้าเราใช้ต่อไปเป็นอิตเทเบียมเนี่ยข้อดีมันคือต่อไปเนี่ย1วินาทีที่มันจะผิดพลาดเนี่ย มันจะดีกว่าของปัจจุบันอ่ะหมื่นเท่า หมื่นเท่าหมายความว่าไงครับ นั่นหมายความว่าจะผิดพลาด 1 วินาที ขอเวลาสัก 100 ล้านสัก 100 ล้านปีครับ มันจะผิดพลาด 1 วินาที นะครับ นี่คือข้อดีมัน แต่ข้อดีกับอีกอย่างของมันคือ ตัวค่าของเวลาครับที่มันจะสามารถวัดความละเอียดลงไปได้ในเรื่องของค่าคาบเวลาครับ มันจะลงไปได้ถึงระดับของ femtosecond นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะรองรับกับเทคโนโลยี quantum computing ในอนาคตด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่มาตรวิทยาทำอยู่นะครับ ก็คือทั้งมีทั้งเรื่องที่basic ง่ายๆ ไปจนถึงระดับเป็น frontier research ที่จะตอบสนองต่อการวัดของโลกในยุคอนาคตนะครับ ก็ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่ตัวผมเองก็ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือว่าการให้ความรู้ทางด้านมาตรวิทยากับทางมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ ก็มหาวิทยาลัยไหนสนใจนะครับ ที่จะ อยากให้เราไปช่วยนะครับในการให้ความรู้ด้านมาตรวิทยาแก่นักศึกษานะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ตามอีเมลตามนี้นะครับ แล้วก็ผมมีคลังความรู้ที่เป็น YouTube นะครับ ตามนี้เลยครับ Training นิมทีนะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ ก็เป็นคลังความรู้ด้านมาตรวิทยา ตอนนี้มีคลิปอยู่ประมาณ 350 คลิปนะครับ ก็ถ้าไปดูครบทุกคลิป ผมว่าท่านน่าจะเข้าใจมาตรวิทยาดียิ่งขึ้นนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายครับ มาตรวิทยาอยากเป็นส่วนหนึ่งครับ ในการที่จะ นำ innovation หรืองานวิจัยของทุกท่านนะครับ ไปสู่เชิงพาณิชย์ให้ได้ ขอมาตรวิทยาเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นมาตรฐานให้กับงานวิจัย เพื่อเปลี่ยนงานวิจัยไปสู่การใช้เชิงพาณิชย์นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ